จังหวัดสกลนครประกอบพิธีบวงสรวงการก่อสร้างมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรภายในวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารครับ ภายในวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร พระครู่กิติธรรมนิวิตรองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครประธานสงฆ์พร้อมด้วยพระครู่สกลวรานุกิจสุริยาผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนำประกอบพิธีบวงสรวงก่อนการก่อสร้างมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรโดยมีนายวีรวัฒน์เถรวัน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสกลนครเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีครับ
ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระศรีมหาโพธิ์ให้แก่กระทรวงมหาดไทยค่ะเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยสำหรับนำไปปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยสำนักพระราชวังได้จัดพิธีมอบพระศรีมหาโพธิ์ให้แก่กระทรวงมหาดไทยเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่อาคารบัญชาการหน่วยราชการในพระองค์เก้าศูนย์สี่โดยมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลเป็นประธานค่ะรวมไปถึงปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เป็นผู้แทนกระทรวงมหาดไทยรับมอบพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งได้รับพระราชทานชื่อนะคะว่าพระศรีมหาโพธิ์ทศมราชบพิตรเพื่อนำไปมอบให้แก่ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
โดยจังหวัดสกลนครครับกำหนดสถานที่ก่อสร้างมณฑลปลูกพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารตามแบบที่กำหนดโดยมอบหมายสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสกลนครดำเนินการกำหนดให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ค่ะแต่ละจังหวัดก็จะหาจุดที่เหมาะสมนะคะเพื่อที่สิปลูกพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ
ครับ